สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องแอดเหน่ง พารวยเนาะครับเนาะ ครับในคลิปนี้ครับกาสิมา แจ้งข่าวเรื่องเลขของปู่40เนาะครับเนาะปู่40เพิ่นก็ได้เปลี่ยนเลขกระทันหันครับเป็นเลขกระทันหันครับสำหรับแนวทาง เลขล่างของเพิ่นเนาะครับเนาะ จากสถิติงวดที่แล้วของเพิ่นครับสถิติงวดที่แล้วของเพิ่นเนาะก็เข้าไปอยู่แล้วครับเนาะเข้าไปที่07 70นะครับเนาะเพิ่นเน้นให้ที่83และ70นะครับเนาะจากสถิติเก่าของเพิ่นครับ สำหรับในงวดนี้โค้งแรกเพิ่นให้มากครับแต่ว่าเพิ่นได้เปลี่ยนตัวเลขโค้งตัวเลขใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นก็เด่นตัวใหม่ครับเด่นตัวใหม่มาให้ครับ ครับก่อนเฮาสิไปเบิ่งแนวทาง จากทั้งสองครับทั้งสองได้ก็เป็นแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขเด็ดดังๆทางภาคอีสานนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะให้ท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะ สำหรับแนวทางครับสำหรับแนวทางโค้งแรกของเพิ่นครับนี่ครับโค้งแรกที่เพิ่นให้มาครับสำหรับแนวทางปู่40ครับ แนวทางโค้งแรกของปู่40นี่นะครับเด้อนี่เพิ่นให้มา01ครับ01 07 09 21 81ครับเน้นไปที่09ครับที่ว่างให้มาหางแรกครับ ตอนนี้มันแจ้ง FC ใหม่ครับแจ้ง FC มาใหม่ครับมันแจ้ง ตัวเน้นตัวเด่นใหม่ครับเนาะสำหรับตัวเด่นใหม่ของเพิ่นครับ เด่นล่างคือ7พี่น้องครับเด่นล่างคือ7ครับเด่นล่างก็คือ7ให้ไปที่07 27 87ครับ แต่วงให้ที่29ครับนี่เลยวงให้ที่29เด่น7แต่วง29เนาะครับเนาะ เด่น7แต่วง29ถ้าวง79นี่ก็สิบ่แปลกนะเนาะพี่น้องครับผมก็งงอยู่เลยครับเด่น7แต่ว่าวง29เอาครับ เพื่อเขาเจ้าสับขาหลอกเจ้าเนาะครับเนาะรักษาดอกเจ้าเขากับบ่ฮู้ว่าหยังครับส่วนร่องก็คือ21เนาะครับเนาะสำหรับเลข ล่างอย่างเดียวของปู่40ครับ ส่วนอีกแนวทางหนึ่งครับของปู่40ครับเพิ่นก็ไขมาแล้วครับก็คือเลขบนเนาะครับเนาะเลขบนครับเพิ่นว่างไขมาแล้วครับว่างมา4คู่ครับก็คือ30 13แล้วก็80 18ครับ18นะครับเนาะเน้นไปที่80กับ18พี่น้องครับเน้นไป2หางนะครับเนาะเน้น2หางสลับบนเนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมครับพิจารณาดูนะครับเด้อสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเนาะครับเนาะไก่ท่านผู้ชมครับแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับแนวทางเลขปู่40เนาะครับเนาะแคปไว้พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ จังใดก็ขอบคุณทุกผู้คนนะครับเด้อที่เข้ามาติดตามในช่องแอดเหน่ง พารวยเนาะครับเนาะเพราะว่าทางสองทาง ในเมืองยาวคนเดิมและในเมืองยาวพารวยเนาะครับเนาะก็โดนปิดเนาะครับเนาะโดนปิดเพราะอีเมลพังเนาะครับเนาะเพราะบ่ฮู้ความรู้เท่าไม่ถึงการคือว่านะครับคนบ่ค่อยมีความรู้เนาะครับเนาะแถวบ้านแอดบ่มีคนเฮ็ด YouTube เลยครับเด้อแอดเป็นคนแรกครับคนแรกเรียนผิดเรียนถูกครับจังได๋ก็ ขอกำลังใจจากท่านผู้ชมครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีเนาะครับเนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่านะครับเนาะจังได๋ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำครับสิบ่ได้พลาดแนวทางดีๆเนาะครับเนาะแนวทางดีๆและเลขคำนวณ เลขดังนะครับที่ทางช่องได้นำเสนอนะครับเนาะนำเสนอให้ท่านผู้ชมครับ นำเสนอท่านผู้ชมครับก็อยากให้ท่านผู้ชมครับมีโชคมีลาภไปนำกันเนาะครับเนาะย้ำอีกครั้งครับสำหรับแนวทางเลขปู่40เนาะครับเนาะ สำหรับเลขล่างครับเลขล่างมันจับคู่ให้คือ207 27 87 29 21เน้นไปที่29ส่วนบน ให้ที่4คู่30 13 80 18ครับ นี่นะครับสำหรับแนวทางปู่นะครับเนาะ สำหรับแนวทางปู่นี่ทั้งแอดนี่สังเกตเบื้องครับสังเกตเบื้องเราเนี่ยก็มักอยู่ครับมักอยู่2หางครับคือ8018นะครับ8018นี่แอดมักอยู่เลยครับเด้อผู้ใดมักน้ำขะจังจัดเนาะครับเนาะมักน้ำขะจังจัดขัดกระพันบ่เป็นหยังนะครับผู้มักไข่มักบ้านนะครับเนาะพี่น้องครับครับจังใดก็ทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะในคลิปนี้อย่างเดียวขอบคุณทุกผู้คนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องแอดเหน่ง พารวยเนาะครับเนาะทุกคนรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีลาภวันที่1กรกฎาคม2565สู่ผู้ทุกคนนะครับเนาะในคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ